ควบคุมไม่ได้มาจากไหนก็ไม่รู้แต่ว่าถ้ามัน ลากไปนี่แสดงว่าเราทำเอง เราหวังแล้วมันไม่ได้ เปลืองผิดหวัง มาดูเสียหาย เสียหาย สังเกตไหมผมจะเอากลุ่มที่มันไล่ๆกันมาอยู่ติดๆกันนั่นแหละ เสียหายนี่เป็นเรื่องจริงนะเป็นเรื่องแปลกมาก ไอ้เส้นเสียหายเนี่ยตรงตำแหน่งเนินอาทิตย์นะ เนินอาทิตย์ที่เราเห็นเนี่ย เนินอาทิตย์ยุบล่องลงมาที่เปลืองที่ผิดหวังที่เสียหายเนี่ยก็เสียหายเปลืองผิดหวังเสียหายเนี่ย ยุบลงมาตรงนี้ก็เสียหายเยอะ มันเป็นเรื่องแปลก ไม่เข้าใจ หรือเส้นอาทิตย์หลุดเข้าไปในช่องเสียหายก็เสียหายเยอะ หรือมีช่องเสียหายตรงตำแหน่งเสียหายก็เสียหายเยอะ หรือถ้าจะให้เสียหายเยอะจริงๆก็คือสีช้ำๆดำๆอยู่ด้วยเส้นลงไปในร่อง หรือเป็นร่องใหญ่ๆเดี๋ยวผมจะให้ดู อย่างนี้ก็เสียหาย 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 เดี๋ยวอันไหนเสียหายเยอะอย่างเงี้ยเยอะ
ตรงร่องมือ
เนี่ย เปลืองผิดหวังเสียหายเนี่ย ตอนนี้คือเส้นนี้เนี่ยเส้นตัดปลายเส้นอาทิตย์ลงมาเลย ลงมาที่ร่อง หรือบางคนร่องลึกๆก็เสียร่องเนินอาทิตย์ลึกๆเห็นไหมให้ดู เดี๋ยวผมจะเนี่ยอย่างเงี้ยเสีย
อาจารย์คะถ้าอยู่กับมีสัญญาณช่องเสียหาย
ครับ ยิ่งหนักเข้าไป อาจจะเสียหายแบบอย่างหนักอย่างแรงเลยแหละ
เสียหายนี้ไปได้ทั้งพุธทั้งอาทิตย์เลยเหรอ
นี่อย่างมือนี้ดูนะ อย่างเงี้ยเสีย คือเนินเสียเนี่ยคืออย่าลืมนะเอาความอย่าลืมว่าเนินนี้คือเนินสำคัญนะเราให้ความสำคัญกับเรื่องใดเรื่องนั้นมันไม่ได้มันเสีย บางคนเสียเรื่องความรักบางคนเสียเรื่องเงินทองบางคนเสียเรื่องงานอะไรแล้วแต่อย่างมือนี้เสียเยอะอันนี้ไม่ได้เส้นเสียนะอันนี้เนินเสียเสียแบบอย่างเงี้ย คำว่าเสียหายก็คือพวกนิติกรรมสัญญาการกู้ยืมการให้ยืม การเครดิตอะไรพวกนี้
เนินโอกาสมันจะกลับมาดีได้ไหม
เนิน ผมก็มีคนถามอย่างนี้นะผมก็บอกให้เป็นนวดเอา <laughs> เนินนวดเป็นเข็น แล้วก็พยายาม นะ บำรุงผิวบำรุงมือเอา
ผมว่าต้องปรับ
ไป
นะ พอประมาณเนี่ยคำว่าเสียหายคือเป็นอย่างนั้น เส้นกามเนี่ยเส้นกามนี่ รู้เยอะละได้เยอะละเส้นเกียรติเส้นเกียรตินี่แค่เส้นเกียรตินี่อยู่ตรงนี้นะตรงเนินเสา เกียรติยศ อันนี้เสียเกียรติไม่ได้เกียรติคือเกียรตินี่คืออย่างนี้เดี๋ยวนะแป๊บนึง ก็คือเส้นเกียรติก็คือเส้นที่เนี่ยแป๊บนึง อย่างนี้คือเป็นเส้นเกียรติคือเส้นที่ลากจากจริงๆกามกับเกียรติเนี่ยมันใกล้ๆกันคือลากจากใต้เนินเสาขึ้นมา นี่นะ หรือจะยาวหน่อยก็ได้อย่างนี้ก็ได้หรืออยู่ๆมันลากอยู่ตรงนี้ก็ได้ หรืออยู่คงคนมีเส้นใจมาแตกอยู่ตรงนี้ก็ได้ใจรักเกียรติคือเกียรตินี่คือมันมาเบียดเบียนเนินพฤหัส เส้นมันมาเบียดเบียนเนินพฤหัส มือนี้น่าจะได้ครับ นี่ไง คือมาตรงนี้แหละไม่ได้เข้าร่องเปลืองนะ เป็นเส้นเกียรติคำว่าเกียรติก็คือความต้องการเป็นคนมีเกียรติเกียรติยศศักดิ์ศรี อะไรอย่างนี้ คือมันมีแล้วมันก็จะพาเราไป ผมก็มีนะแสดงว่าผมก็เป็นคนอยากมีเกียรติอยากมีชื่อเสียง <laughs> ก็เลยพยายามทำ เดี๋ยวไปหลังผมถ่ายมือให้ เมื่อก่อนผมก็ไม่ได้สังเกตนะพอหลังๆปุ๊บมาสังเกตมือตัวเองเขาว่าเส้นอะไรก็มีไปเรื่อยแล้วจินตนาการตามไป
เป็นยูทูบ
นะ <laughs> เส้นยูทูบมี
ดัง
เส้นใฝ่สูงก็คือ ambition line นี่รู้ละนะ รู้อยู่บ่อยเส้นสมาธิ เส้นสมาธิมาดูนะ เส้นสมาธิคือเส้นอะไร ตะกี้ผมพูดไปแล้วนะ เส้นเนี้ย มันจะมีอยู่สองแบบคือเส้นสมาธิแบบกลมกับเส้นสมาธิแบบโค้ง ฟังเป็นเหมือนกับผลไม้เลย คือกลมก็คืออย่างนี้ เดี๋ยวโทษ อย่างเงี้ยคือที่เป็นเส้นไอ้ที่ว่าเส้นที่เขาถามว่าผมจะไปถึงไหนไปบวชแล้วเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็คือเนี้ยก็จะเป็นเส้นสมาธิอย่างหนึ่งเส้นสมาธิแบบหนึ่งก็คือสมาธิแบบนี้ก็คือเนี้ย เส้น attention อะ ไอ้ ambition นี่คือเส้นลากขึ้นไปอย่างนี้นะ attention คือฉีกขวางกลับมาอย่างนี้ ก็คือความมีสมาธิคือความตั้งใจที่จะทำอะไรให้ประสบผลสำเร็จนั่นเอง นิดนึงเอาให้จบ อีกนิดเดียว เส้นพรสวรรค์ เส้นเครดิตเส้นพรสวรรค์ก็อยู่ในกลุ่มเดียวกับ จริงๆพรสวรรค์มาจากหลายอย่าง8ด้านเดี๋ยวเส้นพรสวรรค์ผมทำคลิปให้แล้วกันมันเยอะ มาจากเส้นสมองก็ได้มาจากเส้นอาทิตย์ก็ได้มาจากเส้นใดๆก็ได้เส้นเครดิตเส้นเครดิตนี่ คล้ายๆเส้นหลักทรัพย์แต่จะไม่เป็นเส้นหลักทรัพย์ เส้นเครดิตนี้คือเส้นที่ลากจากเส้นชีวิตออกมาตรงตำแหน่งหลักทรัพย์นี่แหละ คือเนี่ยแตกออกมาอย่างนี้เนี่ยตอนนี้ใช่ คือถ้าเส้นหลักทรัพย์ก็จะไปอย่างนี้นะไอ้เส้นเครดิตก็จะแตกมาหน่อยๆอย่างนี้
มันลง
ลากลง คือใช้เครดิตยืมอะไรวิ่ง มีเครดิตดี นะ แต่ถ้าเส้นหลักทรัพย์ก็จะลากมาแบบถึงนี้เลย หรือไม่ก็ลากไปอย่างเงี้ย คนมีเส้นเครดิต แสดงว่ากู้เงินได้
พูดจาน่าเชื่อถือ ไม่ค่อยได้ครับ
ก็ด้วย เส้นลาภลอย ลาภลอยเป็นไง เส้นนี้ก็น่าสนใจเส้นลาภลอยกับเส้นมรดกเนี่ยเป็นคล้ายๆกันนะเส้นลาภลอยมันจะมาอย่างนี้ อยู่ตำแหน่งเดียวกันนะจะลากขึ้นมาหาเส้นอาทิตย์ มาถึงก็ได้ไม่ถึงก็ได้ แต่เส้นมรดกเขาจะลากตรงๆ นี่ไงอย่างนี้ถือเป็นเส้นลาภลอยได้ จะมาที่เนินอาทิตย์ก็ได้มาที่เนินเสาร์ก็ได้แต่ว่าเกิดตรงตำแหน่ง
จะช้าก็ได้กว่า
สองมือยิ่งดี
จากตำแหน่งริมมือใช่ไหม
ครับ จากริมมืออันนี้คือเส้นสมองอันนี้คือเส้นใจสมมตินะเนี่ยอยู่ตรงตำแหน่งระหว่างนี้
เล่นจะมาจากรวดเร็วหรือช้า
มาจากไหนก็ได้ แต่ขอให้มันชัดเจนและขอให้มันยิ่งขึ้นมาถึงเนินอาทิตย์ยิ่งดี คนนี้จะถูกหวยบ่อยๆหรือทำอะไรก็สำเร็จง่ายๆมีลาภลอยได้อะไรพิเศษพิเศษ จบแล้วเนาะ นี่มีคนได้แจ็คพอตอยู่19 เส้นเดี๋ยวเรื่องเครื่องหมายไปอ่านเอา เครื่องหมายไปอ่านเอาเครื่องหมายเกาะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมดอกจันเดี๋ยวงวดหน้าเข้ามาถาม <coughs> เดี๋ยวผมจะงวดหน้าตั้งแต่งวดหน้าไปจะมีการวิเคราะห์อาทิตย์หน้าเรียนนะเว้นตั้งอาทิตย์แล้วกันเนาะจะได้ไม่เครียดเกินไป จะได้ไปทบทวน <laughs> โอเคขอบคุณมากสำหรับวันนี้โชคดีทุกคน ครับ